อ่ะแข่งรอบสองนะครับ ร้าน VG card shop นะ เป็น deck แกนบูเจอกับ deck คาเงโร่
ผมเริ่มก่อน ก็เดินจั่ว ride เป็นโครงกระดูกครับ skill ไม่มีครับจั่วหนึ่งจากตัวเริ่มแล้วจบ turn เลย
ขอเริ่มก่อนครับ
เก็บเงาใบหนึ่ง
หนึ่งสองใบ
นับดูซิว่าครบห้าสิบใบ
เข้าเลย เดินจั่ว ride เป็นโคลัมบา skill โคลัมบาครับบัตหนึ่ง
เทิร์นจั่วครับ
เลือก drop หนึ่งใบโยนลง drop
ไลท์เป็นผีน้อยทอมมี่ครับ
ดอก
สกิลครับ เปิดห้าหาสอง
เอาเอาเอา จั่วจั่วจั่วไว้รอจั่วรอ
เอ่อ เลือกเรือครับ
เจอครับแล้วก็ทิ้งไงรอไปเลย
แล้ว call ได้เลย call จาก drop ได้เลย ตัดไหมครับ
ผ่านครับ
ผม call เป็นเรือเลยครับ แล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อีกใบหนึ่ง call เป็นพีทเฉดครับ
เรือผีกระดูก
skill พีทเฉดครับเมื่อลงเรือ
แวนชีครับ สกิลครับเบฟสองครับผมตอบห้า
ทิ้งหนึ่งใบครับทิ้งเรือ โม่สองครับ เอาหนึ่งใบขึ้นมือ เลือกเป็นคีย์ครับ โคลัมบัตตี van เลยครับเก้าพัน
ผมคนสอง
ได้เช็คครับ ไม่มี trigger ครับ
ควิกชู
พีเจครับ skill ไม่ติดครับเก้าพัน drop มีแค่สองใบครับ
บิดเปิดท็อปสาม
เช็คเลย
หามาเกียดอเข้าสู่
เรือครับ บวกเป็นห้าครับเมื่อตี
แล้วก็เอามาไว้ใต้กอง
ปล่อยปล่อยเลยครับ skill เรือครับ ตีเสร็จเด้งตัวเองครับจั่วหนึ่งแล้ว turn end เลยครับ
ปล่อยนี้ครับ
อาวิ่ง
แต่เช็คที่พลังแวนครับ
แบบ ผ่านฮะ
ไลท์โคลัมบาครับ สกิลโคลัมบาครับเมื่อลงสนามเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง หาการ์ดจากกองผมตอบหนึ่งใบ
หาหาดีคอนนะ
ผมเป็นมังกรกระดูกครับ ตัดครับ แล้วก็คอลงช่องเรียคอเป็น สตอมครับ ใช้สกิลอันนี้ครับระเบิดระเบิดเบฟสองครับ ผมตอบห้า
ปล่อย ฮิว
หัว
ตี ผ่านแล้วใช่ไหม
เกินเลย
ป้องกันครับ
ก็
สิบห้า
ตีเลยครับ
จบเลย ก็เทิร์น
เก้าพันครับผม
ไลท์พลาน่า
จั่วครับ
ดาเมจเช็คหนึ่งจิกเกอร์ครับ
บิด ท็อปสาม
ไอในโรสครับ โปรเทควัน
ตอนคิดตีแวนครับสองหมื่นสี่ครับ
นี่ครับ
สกิลครับเมื่อโจมตีเสร็จรีไทายจั่วหนึ่ง
คอลูนาเทคดากอน
พอกีเชดครับ
แวนวิ่งเก้าพัน
สกิลกีเชดครับทิ้งหนึ่ง
เก้าพัน
โม่สอง
เข้า เกลือ
ขออนุญาตเช็คดอกครับ
เก้าพัน ผ่านฮะ
เลือกหนึ่งใบเลือกคีย์ครับ
หนุ่มฮอต แทงแดด
กีเชดตีแวนเลยครับสิบสี่ครับ สิบสี่เป็นบวกของห้าพันของไนโรสเป็นสิบเก้าครับ บึ้มครับ สิบเก้าเหมือนกันครับ
สิบเก้า ไม่กัน
สิบสองตีข้างครับ
ไม่กัน
ทวินได้ครับ เข้าเลย จบเทิร์นครับ
ปล่อยครับ ดาเมจเช็คหนึ่งทิกเกอร์ครับ
ปล่อย
ข้างนี้เท่าไหร่ครับ อ่ากันปล่อยข้างนี้ครับ ดาเมจเช็คหนึ่งทิกเกอร์ครับ ตีครับ เป็นโฟร์ชิปครับ
ยี่สิบสี่
ไว้ครับสยิม
สกิลถ้าโดนรีไทายจากช่อง
ปล่อยเลยครับ
โปรเทควันสองพันหกสามขีด
จีเอาเข้าโซ
สอง
สิบเก้า
ใช้สกิลมาลงสนามครับทิ้งมือหนึ่งทิ้งเป็นตีเสร็จครับดอกสองใบ
สามโนทิกครับ
ดอ
เลือกจากดอกขึ้นมือได้
ลุกได้กี่รอบ
ไลท์แฮร์รี่แอ็กเซล
หนึ่งใบ เอาเป็น
ชี้เป็นสเตท
เดี๋ยวเองนะ
คอไมบัดดี้ คอ เปิด ไม่คอดีกว่า ไม่คุ้ม
บวกหนึ่ง
บิด
พีจีครับจะดีเหรอ
เปิดท็อปสามหามาเกียดอ
จะดีจริงๆเหรอ เลยแช่เวฟตีหน่อยแล้วกัน
สกิลแฮร์รี่
หยิบอีเสร็จไม่ได้งั้นก็ต้องเป็น
เขาบาสหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งนี่
โคลัมบาครับ
คอ
ให้โปรเทคหนึ่ง
แล้วก็ลงน้อง
คอติดชื่อ
ทิ้งเป็นคันลาครับ
แล้วก็
มาเกียดอสองใบ ถ้าแวนคู่แข่งเป็นเกรดสามจะคอสี่ใบแทน
ฮิวฮิวไม่ได้ครับ
ต้องชื่อต่างด้วย
ผ่านเลยผ่านแล้วครับเข้า turn จั่ว
เดี๋ยวนี้ครับนี่ครับ
อ่า
ผมใช้ skill ได้
ได้ครับลุกเลย
skill ลูนาเทคดากอน
ต้องมีดู Overlord ใน soul ไหม ต้องใช้ skill
ใช่อ๋อต้องมี
ไม่อันนี้ ดี เอ็น ครับ ดี เอ็น
ไม่จำเป็นต้องมี Overlord ใน soul นะ
ไม่ไม่ไม่ต้องมีครับ
skill คนนี้
อันนี้ก็สาม
บวกให้ตัวเองแล้วก็ van หมื่นหนึ่ง
เอ้ยหนึ่งหมื่นสี่ครับ มี skill ในรถ
อ๋อ skill แฮร์รี่ บอกว่าตัวที่ call ลงมาจะบวกห้าพัน
อันนี้ไม่มีได
skill คนนี้ถ้ามาจากแฮร์รี่จั่วหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
สามหก
คนนี้มาจากแฮร์รี่เข้าไปชาร์จหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
สามหก มากเป็นสิบใบ
สามหมื่นหก
อันนี้ดีดหนึ่งใบเข้า soul
หมื่นเก้าตีข้างอีกรอบ
พี จี เลยครับทิ้งคันลัด
บอกไม่เกินว่า ไม่ดีด
เข้า turn จั่ว
จบเทิร์นครับ
battle หมื่นเก้า van
เดี๋ยวเมื่อกี้นี้มันต้องมีมือน้อยกว่าสี่ใบหรือเปล่าถึงจะแปล
เมื่อกี้บาสหนึ่งโซทิ้งทิ้งมือ
มันต้องมันต้องมือน้อยกว่าสี่ใบไหม
มันมีอีก skill หนึ่งที่ต้องมีน้อยกว่าสี่ถึงจะทิ้งสาม
เดี๋ยว อันนี้อันนี้บัสหนึ่งโซหนึ่งจะต้องมือน้อยกว่าสี่ใบอันนี้มือห้าใบใช้ไม่ได้ นี่มือกี่ใบนะ
skill เมื่อจบการต่อสู้
เมื่อกี้มีมือกี่ใบครับ
counter blast หนึ่ง
นี่นี่นี่ตอน
โดดตัวเองขึ้นมือ
ตอนแรก
นี้ตอนนี้เพราะไม่ได้ได้ครั้งสุดท้ายไม่ได้ได้
ตอนนี้
search สตาร์ลี
อ๋อ
นี่ห้าใบ
ฟ็อกจากกอง
ห้าใบใช้ใช้บาสโซไม่ได้
เดี๋ยวนะมังกร
ใช่
เวฟสุดท้ายตีไม่ได้เอาเอา
ใช่ครับ
พี จี ขึ้นมา
คาราสกับขึ้นนะนะฮะ
ตีไม่ได้เวฟสุดท้ายตีไม่ได้นะ
ถ้าลง stage ได้ Accel เพิ่มใบหนึ่ง
อยู่ในโซ
เพิ่งเริ่มเล่นไง
แล้วก็ จะบวก ห้าพัน ตามชื่อมาเกียดอที่ต่างบนสนาม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตอนนี้บวกอีก สองหมื่น แล้วก็เมื่อตัวนี้ตี ถ้ามี power สี่หมื่น หรือมากกว่าคีจะเอ่อจะบวกหนึ่งคีแล้วก็ห้าม
skill ในโอนครับ
พี จี
ลิงสเกลครับ
อันนี้
เอาเนวบนเข้าใต้กล่องแล้วคอได้ใบหนึ่งจากดอก
หมื่นสาม อันนี้ สองหมื่นสอง
คอเรือครับ
สี่หมื่นสามเอ้ยสี่หมื่นห้า van ใช่สี่หมื่นห้าไหม คีเดียวคีเดียว เอาเลย
คอคันลาครับ
First check Twin Dark check
เอาอะไรดี อ่ะเรือตีก่อนครับ
อันนี้หมื่นสาม
เป็นสองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าบวก
หมื่นสามอันนี้
อีกหนึ่งหมื่นหนึ่งเป็น
หมื่นเก้าบวกห้าพัน
สามหมื่นสามหมื่น สามหมื่นเท่าไหร่วะ
สี่หมื่นเอ้ยสองหมื่นสี่
สองหมื่นเก้าบวกหนึ่งหมื่นหนึ่งเป็นสี่หมื่น
สี่หมื่น
สองหมื่นสี่บวกหมื่นสาม
สี่หมื่นเปครับ
สามหมื่นเจ็ด
สาม สี่หมื่นสาม
บึ้มครับ skill เรือบึ้มครับตัวหนึ่ง
สามหมื่นเจ็ดแวนที่เดียว
แล้วในรถตีเลยครับ บัสหนึ่ง
ข้างนี้หมื่นสี่
ยืนเกียร์สามเหมือนกันครับ ได้บวกหมื่นแล้วก็ขอคอจากดอกครับ
สี่หมื่น
คอเรือครับ คอบัญชีครับ skill บัญชีครับ soul blast หนึ่ง soul เป็นคนลำบากครับ จั่วหนึ่งบวกสี่พัน สองสอง van ครับ พี จี นะครับทวินได้ครับโปรเจกต์คีออเรียครับ
สามสิบหก
บวกชิปครับเป็น
เก็บ drop เข้า soul ได้ไหม
สองเก้า
เช็ค
บวก
คีพลังแวนครับ
เก็บ drop เข้า soul ได้หรือเปล่าถามก่อน
บวกหมื่นหนึ่งเป็นสามเก้า
ถามเช็คก่อน
สามเก้านี่หมื่นสอง
ฮิว
เผื่อตีเยลโล่โบไปแล้วเอาเก็บเยลโล่โบเข้า
บวกห้าพันเป็นหมื่นเจ็ด
soul
เช็คเลยครับ
อ่ะหมื่นสี่ van เลย
เด้งเด้งครับ skill เรือครับเหมือนเดิมจวนหนึ่ง
ขอสอง ขอสองพัน
จบ turn ครับ
ให้เป็น พี จี ครับทิ้งมังกรกระดูกครับ
อ่ะสี่หมื่น van สองคิ ห้าม พี จี
อ่ายืนอ่ายืนสามสองนะครับ กาสองหมื่นครับมิด
ใช่ใช่ใช่ มันห้ามพิทักษ์เหรอ
ใช่
ถูกต้อง
เอ่อกดสกิลเนโกโบนสองตัวในดอกครับ
อีกสิบนาที
ไม่เอา final heal นะ
ไอ
ตัดเลยครับ
มี
นำไปไว้ใต้กองครับทิ้งมือสองใบ
โนพิทักษ์โนพิทักษ์สองขี เท่าเท่าไหร่อ่ะห้าหมื่น
ทิ้งเป็น
สี่หมื่นครับ เพราะว่าไอ้นี่สอง
ขอสามหมื่นไม่ทอ
พอเป็นสเกลดากอนสองตัว
เพราะเพราะเพราะว่ามันบวกตัวละห้าพัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มือไม่พอขอสามหมื่น
สองหนึ่งสอง
มีการจากโซเปล่า
สองหมื่นหนึ่งนะครับ
มันมันมีป่ะมีป่ะ มันมันมีป่ะในดักไม่ได้ใส่
ไม่รู้
ที่โดดจากโซมากาอะไรเงี้ย
ผมไม่เล่น dark
สี่หมื่นสองครับ มิด
หมื่น
ไอ้นี่ยังมีเลยเพียวมูนอ่ะ
คีหนึ่ง
กาจากโซอ่ะแล้วก็โดดแล้วก็กลับไปอ่ะ
พี่ให้ใครครับ
ไม่ได้เติม
กับสองหมื่นห้า
ไม่ได้เติม
มาทอน
ห้าหมื่นสองครับ
ซื้อชุดเดียวเลย ซื้อชุดเดียวเติม Golden Beast Tamer ใบเดียวอ่ะ
พลังกับคีเลยหรือว่า
ใช่พลังคี
ห้าหมื่น
ได้ครับ
ข้างนี้ตีก่อน
ก็ก็เดี๋ยวเล่นเล่นเล่นคียี่สิบสองใช่ไหม
ห้าหมื่นสอง เป็น หกหมื่นสอง
ใช่ป่ะ
หกหมื่นสี่
เออต้องคีสิบสอง
หมื่นสี่
คีสิบหกเลยอย่างงี้อัดมารัวๆ
สองหมื่นหนึ่งไอ้สามหมื่นหนึ่ง
หกหมื่นเก้าบวกเจ็ดพัน เจ็ดหมื่นหกเจ็ดหมื่นหกบวกห้าพันเป็นแปดหมื่นหนึ่ง
เท่าอันนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นหนึ่ง
แวนครับ
สามหมื่นหนึ่ง
ครับผม
เหนื่อย
อันนี้สามสอง
นี่เหลือเพียวบูนคนสุดท้ายเนี่ย
ให้หมื่นห้า
เดี๋ยวรอบถัดไปน่าจะได้ถ่ายรูปพีคเรา
สามสองเป็นสี่เจ็ด
ในโรสบวก
สี่เจ็ดครับ
ไม่มีชุบแล้วมันพอดีเป๊ะ
ในโรสสามสามครับ
มิด ได้เดียวใช่ไหมครับ
สามสิบ สามสิบสองคน
อ่าได้เดียวมิด
พอเป็นสเกลดากอน
อันนี้สองคี
แล้วก็
อันนี้นับลุกจากบวกพลังด้วยไหม
ใช่บวกพลังด้วยครับอันนี้อันนี้ตีไปสองรอบก็จะบวกพลัง
หนึ่ง
ก็ประมาณสามหมื่น
โคลัมบาครับ
สามหมื่นนะครับ
สกิลโคลัมบาบาสหนึ่งครับ
ให้สองหมื่นครับ สามสอง
โอเคครับ
ก็เทิร์นจั่ว
ทิ้งเป็นคัตลาสไม่ทิ้งเป็น นี่ดีกว่าครับนี่โรซี่
ไลในโรดครับ
ผมแพ้แล้ว
อ่า
โปรเทคก่อน
เราต้องพิวใส่
ผมขอกด skill ก่อน ผมไล่ต้องไล่ดูดอกก่อน
ซิงเกิลเช็คมีทิกเกอร์ครับ
ขอแบบต้องทีละรอบทีละรอบ โอเคไม่มีเนโกโบนเวนเอ้ยลืมเอาลงอ่ะกดคาราสก่อนครับ คาราสคอตัวเอง เคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่งโม่หนึ่ง
ตีเลยครับ
โอ้โห
พอมือหมดก็หมดละ
คอซอมบี้ครับ
ไม่เหลือกาดแล้ว
เปิดห้า ไม่เอา ผ่านเลย รอครับ คอเนโคโบนครับ คอคันลานครับ อันนี้เป็นสิบแปดเพราะว่าดอกมีเกินห้าใบบวกเชียร์ของไนโรสอีกห้าพัน สิบแปดครับกับสิบเอ็ด เป็นสองเก้าแวนครับ
สองเก้าแวน
ใช่ครับ
ไม่กัน
เช็คเลย บึ้มครับ ในขบวนครับเป็นสิบสามครับสิบสามสิบเอ็ด เป็นสองสี่ครับแวน
ไม่กัน
หกแดมนะฮะ
หกแดม
เกมครับ
รู้สึกไงที่โดนเขาไปสี่ดำ
ฮะ
โดนหนึ่งรู้สึกไงที่โดนเขาไปสาม
ต้องปล่อยคอร์ส จี จี ครับ จี จี
ปล่อยคอร์สเกิน
ต้องปล่อยเล่นคอร์สนะไม่ไม่งั้นไม่มีคอร์สเล่น
ไปซื้อสลิปกับซองมามาใส่เอนเจลในอนาคต
เกิน
เพราะเอนเจลเราต้องซื้อแยกกันแล้วไง ต่อไปรอบกี่วัน
โอเค เป็นฝั่งแกนบูชนะไปนะครับ